เอากูได้ถามกูได้ข่าวมึงถามหากูเหรอไอเรื่อง
ได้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 
อะไรวะ
เออเปล่าถามหาเฉย
เออ
มีคนแค้นหนึ่งอัตรา อ่ะอ่ะ ไอ้มอสอะกูอะ
คือแบบห้าวเลยเหรอ
ไม่รู้นะฮะกูไม่รู้เหมือนกัน ใช่ครับ บางแซมตัวเคยโดนน้ำไหมโอ้โหแซม ฮัลโหลครับอยู่ไหนอะ
มีคนด่า
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สั่งแก๊ส
ที่
ว่า
หน่อยค่ะ
ไปโดนน้
อะไรนะ
สั่งแก๊สหน่อยค่ะอันนี้ร้านแก๊สไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
อ่ะแล้วร้านอะไรคะ
อะไรนะฮะ
พอดีมีคนให้เบอร์มาค่ะ จะสั่งแก๊สอะค่ะ
หมูกระทะครับร้านหมูกระทะ
อ้าวหมูกระทะเราอยากกินพอดีเลยอ่ะ เออ
ใช่เหรอ
เออพาไปกินหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไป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  อะไรนะคะ
อยู่ไหนอะ อยู่ไหนฮะ
กำลังจะพาเพื่อนไป ผับแล้วก็จะ
เพื่อนสวยไหมครับเพื่อนสวยไหม
เออก็สวยกว่าน้อยกับซาร่าค่ะ
อ๋อโอเคฮะงั้นขอจีบเพื่อนดีกว่านะ
ใช่ ฮะ
เพื่อนอยู่ไหนฮะอยู่ไหนฮะ
ฮะ <laughs> นี่ไงอยู่หน้าผับนี่ไง
โอเคครับเดี๋ยวไปฮะ
โอเคโอเคโอเค
เบื่อไอ้หน้าหีแซมว่ะเฮียไอแซมหน้าหีจัด
อ๋อไอ้เฮียนี่
<laughs> โทษทีโทษที
นี่กินโปรตีนแต่เช้าเลยเหรอ
อืม
ตื่นมาดูนม มึงกินบ้างไหมนมอ่ะ มีที่มันดูมีกิน
อืม
นี่ไม่ดื่มนมวันหนึ่ง
ไม่แดกข้าวด้วย
เออที่แต่นม
เราทำภารกิจโดยการที่ไม่แดกข้าว นะคอนโด ไหน ไหนเพื่อนอ่ะ
หืม
ไหนเพื่อนอ่ะเพื่อนไปไหนอ่ะ
อ้าว
โอ้ยติดคอ เหมือนมีไอ้เหี้ยอะไรอยู่ในคอ
อ้าว เมื่อกี้ยังอยู่เลย เห็นเขาบอกว่ารถพังปะเดี๋ยวโทรหา
ใช่เหรอ เพื่อนชื่ออะไรเนี่ย ฮะ
ท้ายแค้น
ไปไหนอ่ะ
เท่ากับศูนย์
อ้าวที่เดิมเหรอ โอเคโอเครอแป๊บนึง
น้ำตาจะไหลนั่นน้ำตาไหล นั่นแหละ
เพื่อนชื่อ
เพื่อนชื่อบิ๊กบึ้ม
บิ๊กบึ้ม
อืมบิ๊กบึ้มอ่ะรู้จักไหม
ชื่อโคตรแปลกเลย
วันนี้พาไปตรงนู้นหน่อย
ตรงไหน เพิ่งตื่นเหรอใช่ครับคนดูเพิ่งตื่น เขาก็นอนเพื่อน
เพื่อนเราพังไปแล้ว
แล้วใครพังอ่ะ
เพื่อน เขาจะไปเป็นนักประดาน้ำนะ อย่าปั่นนะ
ได้
เขาขอทำงานก่อนแป๊บนึงได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเขาไปหาโอเคปะ
ได้ครับ ขอตังค์5,000ได้ไหม
เอ้า พี่อยู่ตรงนี้ไปไหนแล้ววะ
นู่นอยู่ฝั่งนู้นนู่น ขอ5,000ได้ไหม
อ่ะ ไอ้นี่เพิ่งชนไปใหม่แล้วเหรอ
อ่ะ
หยอกหยอกหยอก
อ่ะ อันนี้จงใจชนมาเนี่ยเมื่อกี้ก็ชนพังไปรอบนึง
ซาร่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือผมจะซ่อมรถให้เขาไงเข้าใจไหม
แล้วนะ อันนี้คือซ่อมเสร็จหรือยัง
ยังไม่เรียกช่างเลย
ยังไม่ซ่อมเลย
เอา
ก็เขาบอกเขาไม่อยากให้ผมซ่อมผมก็งงเหมือนกันโดนชนแต่ไม่อยากซ่อม
ไม่ฉันรถฉันยังไม่พังไง
แล้วตกลงจะซ่อมไหม
ขอ 5,000ได้ไหม
ค่ะซ่อมค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวจะไม่กวนขอ5,000นะ
5,000
ได้1,000ก็ได้
เอาไปทำอะไร
เอาซื้อหนมถือว่าเลี้ยงเด็ก
โอ้โหไม่ต้องหรอกกินนมก็พอแล้วเอาตังค์ไปซื้อนมซื้อหนมทำไมขนมมันไม่อร่อยเท่านมหรอก
ไม่มันก็จริงแต่มันก็จืดอะ
จืดอะไรไม่จืดหวานมันืแน่นอน
จ ด
หวานมันหวานมัน
คุณปรับเบอร์อะไรอ่ะ
เออกระเป๋าฉันเหรอคะ386 ค่ะ
ให้ดำเป็นเพื่อนไหมให้ดำเป็นเพื่อนไหม
ดำเหรอ
ได้
เดี๋ยวเขาไปแล้วเจอกันนะครับคุณ
ดำนะไม่ใช่ปล้นนะ
โอเคค่ะ
ดำน้ำดิ หรือว่าจะให้ดำอย่างอื่น หืม
โอ้เขาฉันรถฉันผ่านบี้เลย
เขาจงใจเมื่อกี้ เขาก็ชนใช่ไหมสองรอบแล้วนะ
เออแบบงัดขึ้นงัดขึ้นลอยตลอดเลยอะ
เขาชอบเธอหรือเปล่า
แปลว่ามันจีบอย่างนี้หลายคนแล้วไอ้คนนั้นอะ
แต่ว่าเขามี
อ้าวเหรอ
ใช่
แฟนอยู่แล้วฉันเห็นเขาลงรูปคู่ตลอดเลยฉันไม่อยากเป็นคนคุย
มันเหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยมันเหี้ย
อ้าวเหรอ
บอกให้
ฉัน
เขาเหมือนจิกจอยไหม
ไม่เหมือนครับผมไม่ได้สูตรนั้นใช่ครับผมสูตรปล้นครับ
อ้าวเหรอ อ่า
ใช่ปล้น
ปล้นใจอะไรแบบนี้
เออไม่อะปล้นของในรถอะครับแล้วค่อยมายอมรับทีหลัง
อ๋อ โอ้
ใส่
ซาร่าแกของบนรถอาจจะหมดตัวเลยนะเดี๋ยวฉันขยับรถเข้าข้างทางก่อนเดี๋ยวคนชนอีก
โอเค อันนี้ไงช่างมา
เออ
พี่ช่างคนสวย
ซ่อมอีกรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะคุณซาร่าซ่อมอันไหนครับสวัสดี
สวัสดีค่ะเนี่ย
ซ่อมคันนี้ค่ะเออเมื่อกี้ลูกชายคุณแบบงัดรถฉันแหง่นขึ้นแหง่นขึ้นอีกรอบนึงแล้วอะค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ <laughs> ลูกชายดื้อค่ะ
ใช่เออ
เลขกระเป๋า53ครับ
53นะคะ
ใช่แล้ว
เท่าไหร่คะ
มีแก๊งไหมครับ
มีกล่องค่ะมีกล่องมีกล่องไม่มีแก๊งค่ะ
มีกล่องไม่มีแก๊ง450นะคะเลข53ครับ
มันให้คุณเท่าไหร่อะมันให้คุณเท่าไหร่อ่ะ ไอเบคอนอ่ะ
กล่องชื่ออะไรคะ
เรียบร้อย ชื่อจีนชีสค่ะคนใช้ชื่อชีส
นี่
โอเค
<laughs> เหี้ยจะรั่วว่ะ
นี่ค่ะบัตรประชาชนฉัน เขาให้มา
กินชีส
500
ชินชีคนใช้ชีชีส นี่
อีกอยากกินข้าวยัง
อะไรนะฮะ
ลูกชายคุณซนเหมือนกันนะคะเนี่ย
กินข้าวหรือยัง
ยังเลยอ่ะ
ซนไม่ไหวเลยค่ะ
แต่รถฉันพัง
หิวอะ
สนใจรับไปดูแลต่อไหมคะ
หลายรอบมาก เออยากค่ะ เขามีแฟนอยู่
mini heart mini heart
แล้วค่ะ
โอ้ยขอบคุณมาก
อย่าเลยค่ะอย่า
นี่เอาไป
ครับ
เลยค่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีค่ะคุณซาร่าเจอกันนะคะ
เจอกันค่ะ
สวัสดีครั บ
สวัสดีครับ
เจอกัน
mini heart
อันนี้ใครครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อันนี้
ชื่อ Bun Reuang ครับ
ลูกชายลูกชาย
แฟนคุณซาร่าเหรอคะ
ลูกชายค่ะลูกชาย
ไม่ใช่ครับ
อ๋อลูกชายชื่อ Bun Reuang เนาะ
ใช่
ใช่ฮะ
ใช่
ที่ซ่อมรถวันนั้นยังไม่จ่ายตังค์น้ำพึ่งเลยอ่ะ Bun Reuang
ยังไม่ได้ซ่อมเลยคุณอย่ามามั่ว
53
ให้กอดทีหนึ่งนะฮะให้กอดทีหนึ่ง
โอ้ยงั้นไปก่อนเอาเหรอเอามาขอกอดทีนึง
<laughs> โอเค
เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ
ก็ลูกชายก็ลูกชายนี่
แม่ดุไปก่อน
นี่
วันหลังจ่ายค่าซ่อมด้วยนะคะเอามัว
มันไม่ตรงเลย
พอแล้วค่ะ
ก็เขาไปแล้ว
แม่งอนแล้วค่ะ
<laughs> โลกใครคว่ำวะไอ้เหี้ย อืม โอ้ย
ไม่ได้ฉีดน้ำหอม ไม่ใครแกล้งมึง
<laughs> ลาละ
มาวะ
ฮะ เอ๊ะเอ๊ะ
จะนอนแล้วพี่แม่งง่วง
ไอ้เหี้ยไม่เอากูเลย
ใครวะ
ซาร่าองค์การพาซาร่าพารา อ้าว ไอ้แกเว้ยแกเว้ยแกเว้ยเออ อ้าว
เอากูได้ถามมึงถามหากูเหรอไอ้เรื่อง
ได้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 
อะไรวะ
เออเปล่าถามหาเฉย
เออ
มีคนแค้นหนึ่งอัตรา อ่ะอ่ะ เอ้ยจะตายแล้ว ไอ้ ฮับเย้ เฮ้ยอย่า ไปไหนวะ
จะเอาแม่คันนี้ไปลงน้ำ
เอ๊ะ อย่าไม่เอา
ทำไมดื้อแบบนี้
ไปด้วยไปด้วยก็แม่ไง
ไม่
เอ้ย
เป็นผู้ชายไป ขอกอดผู้หญิงแบบนี้มั่วซั่วได้ไงฮะ
เอ้ยขอโทษคุณแม่ โดนด่าแล้วกู หูดับ อย่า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 จะตายแล้ว
วิ่งมาไม่ต้องขึ้นไม่ให้ขึ้น
โอเคโอเคโอเค อยากชอบ จะชนให้ได้เร็วว่ะ วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 แบบพี่ตูน เวลาตำรวจมากูวิ่งแบบพี่ตูน
แข่งเลย
อ๊บเฮ้ย
ตีมา
หลบ
ขึ้นมา
เราจะให้วิ่งเพื่อ ไปเลยครับคุณแม่ ไปประสาทดีกว่า กินตัวเขาหอมมากเลยนะคุณแม่ลองกอดอุ้ย
โอ๊ย
<laughs> กูละเหลือเชื่อจริง
Everything you know is in your mind.